สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่อง ประวัติวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากอดีตจนถึงปัจจุบันรุ่นสู่รุ่น ตอนนี้ก็มีแฟนเพจเป็นล้านคน คนติดตามใน Facebook เป็นล้านคนที่มาที่ไปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจังใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้สิมาเล่าเรื่องประวัติของหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากอดีตจนถึงปัจจุบันครับประวัติเรื่องราวเป็นอย่างไรแน่มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ วงคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตั้งอยู่ที่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่ก่อนเป็นลำเพลินนะครับเปลี่ยนแปลง มาเป็นหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ผู้ก่อตั้งวงก็มีพ่อสงกรานต์แม่สุภาพนะครับ ได้มาพบกันอยู่ที่ หมอลำคณะพัฒนาลำเพลินที่พ่อออนตาเป็นหัวหน้าวง โดย พ่อสงกรานต์เล่นเป็นตลกแม่สุภาพเล่นเป็นนางเอกนะครับได้ว่าพบฮักกันแล้วก็ แต่งงานกันนะครับต่อมาวงพัฒนาลำเพลินได้ยุบวงคุณพ่อสงกรานต์คุณแม่สุภาพได้กลับมาอยู่บ้านแพงจังหวัดมหาสารคามนะครับแต่หลังจากนั้น ในความเป็นสายเลือดศิลปินพ่อสงกรานต์ก็ชวนแม่สุภาพ มาก่อตั้งวงนะครับครั้งแรกก็ชื่อคณะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยการตั้งวงครั้งแรกก็มีคนในวงอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนโดยใส่รถ บรรทุกหกล้อคันเดียวนะครับในการ เดินทางไปแสดงที่ต่างๆผ่านมาสิบปีเริ่มมีคนติดตามมีคนหูจักเคยได้รับรางวัลโล่พระราชทานปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ส่งต่อให้ ทายาทรุ่นใหม่คือโจยมนินทร์นามวงศา จนฮอดซุมื้อนี้ล่ะเนาะครับ โดยพ่อสงกรานต์คอยเป็นพี่เลี้ยงชี้แนะเรื่องศิลปะวัฒนธรรมสืบทอด การร้องการรำในภาคอีสานนะครับต่อมาปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับพ่อสงกรานต์ได้เสียชีวิตลง ในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ หัวหน้าโจยมนินทร์นามวงศาจึงมารับหน้าที่หัวหน้าวงเต็มๆบริหารวงเต็มๆประวัติของ โจยมนินทร์ครับ เริ่มจากการเป็นแดนเซอร์ในวงของพ่อของแม่ เมื่ออายุ สิบหก ปีครับ และมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีชื่ออัลบั้มว่ารักต่างวัยล่าสุดก็มี ชุดใหม่ชื่อว่าจบแบบเท่ๆที่มีคนติดตามอยู่ เกือบสามล้านวิวขณะนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำแบบของเพลงลาว ในประเทศสปป.ลาวและในอีสานของประเทศไทย สามารถแบ่งออกเป็นหลาย อย่างตามลักษณะทำนองการล่ำเป็นต้นว่าล่ำเตยล่ำกร ล่ำเรื่องต่อกรล่ำเพลิน ล่ำสิ่งเมื่อดนตรีลูกทุ่งหมอลำพัฒนาขึ้น ปรับปรุงเป็นหมอลำเรื่องต่อกรครั้งสุดท้ายนะครับ หมอลำในภาคอีสานก็แบ่ง กันเป็นหลายสังวาสหรือทำนองที่เขาเอิ่นกันนะครับ เป็นต้นว่าสังวาสขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคาม กาเต้นก้อนสังวาสอุบลและหมอลำเพลิน ซึ่งมีจังหวะเร้าใจ ให้สนุกสนาน ก่อนลำเรื่องต่อกรก็สิมีการโชว์วง เอาเพลงยอดนิยมในปัจจุบัน มาเรียกแขกก่อน สุดท้ายก็คือมีการลำเรื่องต่อกร ถ้ามีการแสดงอยู่ไสกะถ้าเป็นหมอลำสมัยก่อนก็คือสอดแจ้ง ก็จนสืบทอดมาถึงปัจจุบันนี่นะครับถ้ามีหมอลำอยู่ไสถ้าบ่สอดแจ้งก็คือบ่ม่วนสำหรับคนอีสานนะครับ ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลบ่ถูกต้องหรือมีข้อเสนอแนะจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ